เป็นเป็นเป็นเดี๋ยวจุดถูกก่อน โอ้ เป็นคือนิมิตนั่นนี่เลยไอ้ไอ้ดาเพียด เป็นตอนที่ผมนั่งไหวเนี่ยเป็น โอ้ยบุญกุศลขอเสด็จพ่อองค์ใหญ่เฮาอ่าขอจุดธูปเก่าดอกเด้อขอโชคขอลาภนี่มั้ง
ต้องถ่ายทั้งหนุนมัน
อืมขาดตกนะห้อยบาทว้ายนี่อยู่นี่ได้แล้วเลข
อืมเรื่องนี้
แปดหนึ่ง
ฟังนี้นะ
ถูกมันมีแปดกับเก้าแปดเก้า